สบายดีพี่น้องขบ,บกับกนาเด้อยู่เพื่อนตาอ้นเช่นเคยพี่น้องเมื่อนี้ก็สชิมามาซาชิอันนี้นะพี่น้องเป็นซื้อทางวันนี้ทางวันนี้พว่ากก้านาว่าจะคาซื้อเกี่ยวอันนี้พี่น้องเป็นลาะซื้อเกี่ยวบบมีพี่น้อง แ็กซีได้หรือลต้องซื้อถอ p พีมาต้ตัสดีสัสบายดีพี่น้อง เป็นเงี้ย้ซมๆเลยพี่น้องยังสบายเนาะยังโซมๆเลยแต่อุ่นเศ้าอยากงไงกันนะพี่น้องเจ็บไหมเล็กหน่อยจ้ะพี่น้องพี่น้องใครจะไปซื้อกล่องมันดีๆเนี่ยไปซื้อเกี่ยวนะเนาะไปซื้อถอดแบบถอดพีวีซีเนาะบ้านเราเพป็นมาถอดแบบแบบก็ได้ คืออซรับมันกระเทือนซื้อมาแล้วพี่นอ้องจะเหตุใดๆเป็นซื้อตั้งหาแสนพี่นอ้องซื้อหาแสนกีบเ,เงินบาทก็บพันกว่าบาทนี่นะพันแปดทั้งพันลิตรเหรอพันลิตรพี่น้องพันลิตร,ตรก็เห็นหลายคนเขาใส่อยู่นะเอากระรางทำความสะอาดแล้วก็มาเป่งใบล่างถวยล่างบ่วงใบ,งใบอันนี้ สัพเพสัพเพนะพี่น้องเพราะว่าคั่นเอามากินกับอะไรบอกมันแต่แกระถางสารเคมีีอะไรบอสารเคมีเขาก็<น>เขากัากอนอะไมที่เขาจะขาย<น>เขาก็ทำความสะอาดแล้วที่บอเขาไปทำความสะอาดเองขอยเอาไปเห็ล้างอาัดฉีดแล้วไงขวยไปล้างแล้วโอ้จะเอาไปล้างอ,อัดฉีดหรือเปล่าเบิ้งมันหัววะเขาจะเบิง้งร่ามันคือน้อยมึงมึงไม่เบิ้ง มันย่อยออกมากด้านข้างน้นำลองเปิดมันดูพี่น้องโอ้ได้อยู่นะไอ้เหี้อัดได้อยู่พี่น,อน้องเยบ่ต้อตงซื้อเราเอาอันนี้แหละออันเกานะ่าเนอะโดนๆไปมันสิเป็นขลับเท่าเลยเขเอเป็นว่าออนะมันเป็นกระสิเป็นยังเนาะเอาก็อันทางทเทียวเที่ยวจะเข้าใจ มันก็เป็นอยู่ในฮหนาะดนไปมันก็เป็นาเป็นาเ็นคตาะมันกคลิปซี่เขาคอมเมนต์มาว่าเห็นล้งคาแทงน้ำนะโบหันมันเป็นบหันมันกรอบเวลาถึกแดดถึกผ้นะเมือเห็นี่ด้เยมื่อีเพิ่นกระงอยๆด้วพี่น้องกระคายขึ้นนะเพิ่นกระโบน้ำโมกเพิ่นกระเซาลายแล้ว ักทนนะพี่น้องแชครื่อี่นงส่วนเ้องกับลื้อออกทาง้างดพี่น้องลื้อออกทาง้างเพรทางุ่มเขาจะพึ่งเขาบวบพึ่งลื้อมันพี่น้องให้มันแข็งไล่ยลก่อนด้าน้างเขาลื้อได้พร้อมบดหับน้ำนักคือทางหุ่มเนอง แบบทางลูกพึ่งในกล่องพืชมันจะพึ่งลือ้อบุพาวบุพาวไปได้ก็ได้พี่นาะสี่หามื่อยังลื้อก็ได้ดันทึ่งพี่น้องมาแล้วจะไปซื้อถอ PVC ีเด้อพี่น้องถอ PVC เส้นหนึ่งเส้นหนึ่งจะถอดอะไรวะอือน,นั้า,สสาพี่นองเท่ากับสี่้ากันไปซื้อถอดพีบีซีเดี๋ยวพี่น้องพีบีซีสามสิบห้ากับสิบแปด อย่างละสามเซน เขาเอินคอนงะขอทอรถกันดีเนาะคอทอรถตัวหนึ่งสามสิบห้าสิบแาดเอาเพื่อที่ว่าอันที่ต่อออกไปอันอันทางสักผ้าเลยด้วยนะทอนะ เช่าเมื่อไบอนะอันนี้ได้น้อยพูดบนี่เด้นเนาะตัวมันใหญ่นี่นะบมมีสามพังฮะของเนยทของงอค่ะ หน่อยพูดบอหน้าเพิ่นก็ยังเลือกพี่จ่าพี่น้องยังบ่ได้ ็มาขอมาหาเราซื้อ,อยางหน้าขอทอร์รถร้างที่มาที่เกิดมันอ,อยู่หันบันบ่มีเลยจ้ะี่น้องเขเลยมาเบ่ง์ยี่นี่ต่อได้ปะ่ะอันเดียวนี่คือเ,เก่าเถะ

เออแนวนั้นแล้วมันจังออกดีมันก็ต้องได้ใส่ของงอออีกเลย,ยใส่ไปนี่น้นนมันเ,เืน,นไ,ได้แล้วพี่นอกได้แล้วได้แล้วก็เปิด้ตั้งออ,องเขาพี่นอก ว้าวเจ้าเลยวันนี้มันไปซื้ออยู่ว,ว้าวปิดเปิดจ้าเน,นี่นนนนย้อ้โ,โอ้บอกแพนใครคุชิแล้วได้พี่น้อง มือกล้องกระโดงอันเลยเอาเอาจิ๋นน้อยหนึ่งก็ได้เลยได้เลยมาห้องมาหุ้นทางน้าซีเรงเผื่อไม่หุ้นกอดออกน้าสีเรงสายกอนี่ไว้ไว้ใส่กลิ่นของอาจมเลยพี่น้องกินอาวัยของอาจม แค่เพืละชมปูนพื่อแจังสีจ็คสีนเจาะใครกินอาจมมันกินมาเทิงพออยู่ไซก็ควใส่กันแบบนี้เด้อพี่น้องต่อพีบีซีเป็นทีมห้อยเด้อพี่น้องมีแต่คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องลาพี่ลาน้องไปก่อน คิดหน้าเจอกันเด้อพี่น้องผากกดไล่โคตรแช่งกับ่องกานาเด้อพี่น้องกนานาตาอ้นตาอ้นกับบริษัสบาย